ไปแล้วครับคนนี้ครับ จากโคราชนครราชสีมาครับแสนคมพรานยี่สิบหก ยี่สิบเก้ากับยี่สิบสี่ครับ โดนหมัดครับ ขวาก็อย่าตกนะครับต่อยไปดึกน่ากลัวครับ ต้นต้นนี้น่ากลัวเลยครับมวยไม่ค่อยมีครับมีแต่อาวุธครับอาวุธหน้าแข้งครับ ส่งมวย
โดนไปเยอะๆนี่อาจจะซึมอาจจะแผ่วแล้วครับ
อ่าครับเดินจิ้มซ้ายไปด้วยครับแสนคม เล็กๆเลี้ยวแรงแข็งขยันเหมือนมดตัวน้อยนะครับ ค่อยๆลำเลียงมาได้แต่เงื้อได้แต่ง้างแล้วครับเอาครับยังไงครับกาเบรียล เนี่ยครับไม่แม่นด้วยครับเอา นี่ครับพอเจอมวยซ้ายนี่บางทีบางครั้งมันแพ้ทางกันนะครับ ไม่ใช่แพ้ใจนะครับแพ้ทางครับ นั่นครับจั่วลมครับเอาดิเออ
เดินเข้ามาก็เจอซ้ายสิครับ เปเรล่า จิ้มซ้ายหน้าอก แต่เหมือนกับคิดได้ทำไม่ได้นะครับเกเบรียลเปเรล่าจิ้มลำตัวโอ้โหโดนเหมือนกันครับแสนคมต้องคว้าคอเข้าก่อนเลยครับ
ดูเหมือนจะมั่นใจครับแสนคม เหมือนกับยั่วแล้วเล่นเข้าจังหวะตัวเองครับดูครับสังเกตดีๆครับ นี่ครับ ขาล่างน่าจะเจ็บนะครับเปเรร่า ถีบอีกทีหนึ่ง ไม่ประมาทครับแสนคมเองก็ยกการ์ดไว้สูงๆครับดูครับ ไม่เตะเลยครับเปเรร่า
อุ้ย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 ้
โอ ยแน่นอนครับว่าขวาหลังนั้นเจ็บแน่ครับนี่ จากปักธงชัยโคราชครับ รั้วของชาติศาสตร์ของแผ่นดินเจาะเข้าไป อาศัยลูกล็อกเลยครับ
ไต่ซ้ายแต่ละทีนี้หนักแน่นจริงๆครับแสนคม
แม่น่า ดูเหมือนเหมือนจังหวะจะขาดขาดไปแล้วนะครับ อืมดูขวาออกครับออกแบบไม่สุดหัวไหล่นะครับ
ขยับเข้าไปก็เจอซ้ายครับโอ้โห โอ
โอ้ย
้ย
ต่อยเข้าหน้าผากเลยครับ ดูครับ อืมขณะที่
ไอ้ดังใจเลยครับ ดูครับต่อยหมัดนี่มันคล่อมไปหมด แผนเกมการชกมาเป็นอย่างดี
ชิงออกซ้ายก่อนตลอดนะครับดูครับ อืม
นี่ครับไต่ซ้ายคูไต่ซ้ายปรามไว้ตลอดครับ
เก่งเหลือเกินครับดูครับ ดูเหมือนจะท้อใจแล้วครับโอ้ยหลอกจิ้มหน้าอีกทีครับแม่ Red Corner.
มวยจอมเก่าจากนครราชสีมาครับแสนคมพรานยี่สิบหกครับเอาชนะคะแนนกราเบรียลเปเรล่าไปได้